เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำ navigation bar แบบง่ายๆนะครับ ที่มันมีโลโก้แบบทางซ้าย แล้วก็มีปุ่ม subscribe อยู่ทางขวานะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางไว้ในลิงก์เนี่ย ก็จะมี hover effects แบบนี้ให้ด้วยนะครับ รวมถึงเวลาที่เอาเมาส์ไปวางในปุ่มเนี่ย ก็จะมี hover effect แบบนี้ เวลาที่เราคลิกก็จะไปที่ช่องเรานะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่า subscribe ไหมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำคลิปคราวที่แล้ว แนะนำให้ไปดูคลิปคราวก่อนก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ข้อมูลตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ผมจะย้าย navigation เนี่ยขึ้นมาอยู่ใน header ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมไฮไลท์ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น header ตรงนี้ ก็จะทำการ cut tag nav นะครับ มาแปะแทนข้อมูลในนี้นะครับแล้วลองเซฟดู ใน header เนี่ยผมจะทำเป็น สาม component นะครับ ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของเว็บไซต์นะครับ ตรงกลางเป็น navigation ก็คือเป็น list แบบนี้นะครับ แล้วก็ทางขวาเป็นปุ่ม subscriber นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มภาพโลโก้เข้ามาก่อน ใส่เป็น image source นะครับ ก็อันนี้ผมได้ใช้ Canva ทำเป็นโลโก้ Genshin Impact Review ง่ายๆ ไว้ตรงนี้นะครับ เราอาจจะทำการเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับ แบบไม่ให้มันมีพื้นหลัง แล้วก็เอามา crop อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เวอร์ชันสีดำอันนึง สีขาวอันนึงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็น image นะครับ แล้วก็โลโก้ white เซฟดู อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ขึ้นมานะครับ ต่อจาก navigation เนี่ย ผมอาจจะทำเป็นปุ่มไว้นะครับ โดยที่ปุ่มเนี่ย ผมต้องการจะให้มันคลิกแล้วไป subscribe ที่ช่องเรา จะเขียนว่า subscribe นะครับ แล้วก็เอาปุ่ม anchor เนี่ยเคลือบไว้นะครับ เวลาที่ใครคลิกจะได้เด้งไปที่ลิงก์อันนั้นนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยให้ใส่ hashtag ไว้ก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น hashtag ให้หมดเลย ข้อมูลตรงนี้อาจจะทำเป็น character อันนี้อาจจะเป็น about เหมือนกันนะครับ component ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองมา recap ดูนะ ใน header เนี่ยจะมี สาม component นะครับ มี image นะครับที่เป็นส่วนข้างบนนี้ มี navigation bar นะครับที่เป็น list อันนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของฝั่ง HTML ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะตั้งคลาสไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันสับสนนะ หน้าเว็บหนึ่งเนี่ยอาจจะมี navigation ด้านบน อาจจะมี navigation ด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกับภาพโลโก้อันนี้นะครับ ผมจะตั้งคลาสทั้งหมดไว้นะครับสำหรับ image เนี่ยผมจะตั้งอันนี้ว่าเป็น class logo นะครับ navigation ตั้ง class เป็น nav links นะครับสำหรับไอตัว sub button เนี่ยอาจจะตั้งเป็น nav sub นะครับไอพวกเนี้ยโลโก้ nav links แล้วก็ nav sub เนี่ยเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะความจริงนะครับตั้งชื่อให้มันเหมาะสมกับงานโลโก้เนี่ยเราต้องการให้มันเล็กลงนะครับ เราอาจจะกำหนดว่า class ที่เป็นโลโก้นะครับ ให้ max width นะครับ เป็น หนึ่งร้อย พิกเซล ลองเซฟดู มันก็จะกำหนดว่าขนาดของโลโก้เนี่ยให้ max width ได้ หนึ่งร้อย พิกเซล นะครับ แล้วก็กำหนด height ตามอัตราส่วนของมันนะครับ ต่อมาเราต้องการให้เอาเมาส์มาวางแล้วมันเป็น pointer นะครับ cursor เราก็จะพิมพ์คำว่า cursor นะครับ pointer พอเมาส์มาวางปุ๊บมันจะเป็น pointer อย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยใน HTML ถ้ามันเป็นลิงก์อ่ะมันจะใส่สีฟ้ากับสีม่วงแบบเนี้ยให้ ซึ่งมันดูไม่สวยนะครับ เราจะเอาตัวนี้ออก เราก็มาตั้งว่าถ้าเป็น link anchor นะครับ ให้ text decoration เป็น none นะครับ ถ้าถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย บางทีเรามีลิงก์หลายที่เนี่ย มันอาจจะสับสนได้นะครับ ฉะนั้นเราจะกำหนดว่าเฉพาะลิงก์ A ที่อยู่ใน class nav link เท่านั้นที่จะมีผลตัวนี้ ให้เราใส่ class ไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าเฉพาะ link anchor ที่อยู่ใน class nav link เท่านั้นที่มีผลกับตัวนี้ ถ้ามีลิงก์ที่อื่นเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบกับเอฟเฟกต์อันนี้นะครับ ต่อมาเราต้องการให้ตัว list ตัวนี้เนี่ยเป็นแนวนอนนะครับ ก็จะเป็น list นะครับ ใส่คำสั่ง list ในเมื่อเราต้องการพูดถึง list นะครับที่อยู่ใน class nav link นะ เราก็ต้องใส่ class nav link ไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ เราจะกำหนดให้มันอยู่ในแนวนอนนะครับ ใส่ display inline blocks นะครับ อ่ะมันก็จะเรียงกันแบบนี้ ข้อมูลใน header ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือเป็นภาพโลโก้ เป็น navigation นะครับ แล้วก็มีปุ่มซับนะครับ ก็ผมจะทำให้มันเรียงกันเป็นแนวนอน ผมจะกำหนดว่าในข้อมูลของ main head นะครับ ถ้าใครไม่มี class ก็ตั้ง class ด้วยก็ดีนะครับ ในข้อมูลของ main head เนี่ยให้ให้ปรับ display เป็น flex นะครับอลองเซฟดู มันก็จะ flex ข้อมูล display เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถปรับให้มันอยู่ชิดซ้ายหรือชิดขวาก็ได้นะครับ ในกรณีนี้เราจะใช้คำสั่ง justify content นะครับ อันที่เราจะใช้บ่อยๆ ก็จะมี flex start นะครับ ก็คือให้มันชิดซ้าย flex end ให้มันชิดขวานะครับ หรือถ้าต้องการให้แต่ละอันมันมีพื้นที่เท่าๆกัน เราจะใช้ space between นะครับ ผมเลือก space between นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ทางซ้ายนะครับ navigation อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีปุ่มซับอยู่ทางขวานะครับ เราอาจจะลองใส่ค่าอื่นดูก็ได้นะ ถ้าเราลองใส่ flex end นะครับ มันก็จะผลักข้อมูลทั้งหมดไปทางขวา ถ้าต้องการให้มันกลับมาอยู่ตรงกลางก็ใช้ space between เหมือนเดิมนะครับ space between เนี่ยก็คือเว้นที่ระหว่าง component เนี่ย ระหว่างโลโก้ nav แล้วก็ตัว button เนี่ยให้มีพื้นที่ตรงกลางนะครับ ต่อมาเนี่ยจะสังเกตว่าไอ้โลโก้ตัวนี้มัน บี บี ใช่ไหมแล้วก็ subscribe button เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะใช้คำสั่ง align items นะครับ แล้วก็บังคับให้มันอยู่ที่ center นะครับ มันก็จะถูกบีบมาอยู่ตรงกลางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดลิงก์ตรงกลางนะครับ มันติดกันเกินไปเนี่ย เราอาจจะใส่ padding ให้มันนะครับ ก็ผมจะใส่ padding เอาเป็นบนล่างยังไม่ต้องบีบแล้วกัน ซ้ายขวาใส่เป็น สามสิบ พิกเซลนะครับ มันก็จะผลักออกจากกันตรงกลางนะครับ ถ้าต้องการให้บนล่างมันผลักออกจากกันด้วยก็ลองใส่ สิบ พิกเซลก็ได้ มันก็จะผลักบนล่างแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติรู้สึกว่าข้อมูลมันติดตัว heading เกินไปนะครับ เราจะมาใส่ padding ใน heading ด้วยนะครับ ตรง main head ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น padding สิบ พิกเซล สามสิบ พิกเซลนะครับ ก็คือผลักบนล่าง สิบ พิกเซล ผลักซ้ายขวา สามสิบ พิกเซลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าไอ้ข้อมูล main head ตรงนี้ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ย เราเคยประกาศไว้แล้วข้างบนนะ ถ้าเราอยากจะรวมทั้งหมดไว้อันเดียวกันนะครับ เราอาจจะ copy property ตรงเนี้ย แล้วก็เอามาใส่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เพื่อรวมไว้อันเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าจะทำแยกก็ได้เช่นกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีไอ้ตัวนี้นะครับ ให้มันมีสีอื่นๆนะ เราอาจจะใส่เข้าไปในลิงก์ anchor ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลิงก์นะ เราก็ใส่เป็น color เลือกสีของฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาใส่เอฟเฟกของ hover นะครับ ก็คือการเอาเมาส์ไปวางแล้วให้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะก๊อปข้อมูลตรงนี้ แล้วก็มาใส่ a hover นะครับคำว่า hover เนี่ยแปลว่าเอาเมาส์ไปวางข้างบน เราอาจจะลบ text decoration ออกนะ ใส่แล้วให้เปลี่ยนสีนะครับ อาจจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ พอเมาส์วางปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ ต่อมาเนี่ยเราสามารถทำให้ Effect Hover เนี่ยมันสวยกว่านี้ได้นะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า transition นะครับ transition ก็คือการทำให้ Effect เนี่ยมันเกิดขึ้นมี delay มากแค่ไหน อันแรกเราจะใส่เป็น all นะครับอ่าลองใส่ไป ศูนย์จุดสอง ก่อน ศูนย์จุดสอง s ก็คือวินาทีนะครับ ต่อมาก็ใส่เป็น ease นะครับศูนย์วิอ่าลองเซฟดูก่อน แล้วลองเอาเมาส์วางดูนะครับ all เนี่ยก็คืออยากให้เอฟเฟกเนี่ยมันยืดแค่ไหน ถ้าเราลองเพิ่มอันนี้เป็น หนึ่ง วิดูนะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะมีความ smooth มากขึ้นในการที่มันจะ hover นะครับ ถ้าเราลองใส่ ease เป็น ศูนย์จุดห้า วิ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันก็จะมี delay ศูนย์จุดห้า วินะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดอยากใส่ก็ใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ อันนี้ผมจะใส่เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ease ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน ก็จะมีเอฟเฟกประมาณนี้นะครับ สำหรับ CSS สำหรับปุ่มเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ CSS Button Generator นะครับ เราก็จะเลือกปุ่มที่มันเหมาะกับงานเรานะครับ อันนี้เป็นปุ่ม subscribe ก็ผมจะเลือกเป็นสีแดงอันนี้แล้วกัน แล้วก็ให้เรามาดูนะครับว่าคลาสของปุ่มที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ว่า nav sub เราสามารถ customize ข้อมูลกับสีตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งว่า subscribe พอเมาส์ไปวางก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ ไอข้อมูลตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าอยากจะได้เป็นแบบไหน พอเรากด get code นะครับ เราก็จะได้ปุ่มอันนี้ขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องก๊อปไอ้ตรงส่วนข้างบนนี้นะ เพราะว่าข้างบนนี้เป็นของ HTML นะครับ ให้มาก๊อปข้างล่างตรงนี้นะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บ ไอ้ปุ่มที่เราต้องการก็จะขึ้นมาทางขวานี้นะครับ เราสามารถมาปรับค่าตรงนี้ได้นะ ติดต่างว่าอยากจะให้ hover แล้วมี box shadow แบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะให้ hover แล้ว box shadow มันปรับเปลี่ยนขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราเราก็มาดูนะครับว่า vertical position เนี่ยมันลบสาม ก็แสดงว่า เอฟเฟกของมันคือตรงนี้ เราก็สามารถก๊อปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ว่า box shadow เนี่ยจาก สี่ ให้กลายเป็นลบสาม แล้วก็สามารถใส่ transition เข้าไปได้ด้วยนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปุ่มแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ข้อมูลใน navigation เนี่ยมันชิดขวาทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูตรง justify content ตรงนี้นะครับ จาก space between เนี่ยเราอาจจะบอกว่า flex end นะครับ แต่บังเอิญว่าเราต้องการให้ข้อมูลมันชิดขวา แต่โลโก้ชิดซ้ายเนี่ย เราสามารถมาตั้งค่าที่โลโก้ตรงนี้ได้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง margin right auto นะครับ ถ้าเราใช้ margin right auto เนี่ยโลโก้ก็จะมาอยู่ชิดซ้ายนะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็จะถูกชิดขวาอยู่ ปุ่ม subscriber เนี่ยเราสามารถใส่ margin ให้มันผลักไอตัว list เนี่ยมาทางซ้ายได้ เราจะใช้คำสั่ง margin left นะครับ ที่ nav sub ตรงนี้ใส่ margin left นะครับ อันนี้เริ่มจาก สิบ พิกเซลก่อนนะถ้าต้องการให้มันห่างอีกก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของการทำ drop down menu เนี่ยก็คือการเอาเมาส์ไปวางแล้วให้มันมีเมนูตกลงมานะครับ เราสามารถมาดูได้ในหัวข้อ CSS drop down นะครับ ถ้าเราอยากได้ drop down menu แบบนี้นะครับ หรือว่า drop down ที่เป็นแบบเป็นภาพแบบนี้เนี่ย ลองเข้าไปดูใน ดับเบิลยู สาม School ก็ได้นะครับ ก็ลองกด try it yourself นะครับ แล้วก็ลองดูว่าไอข้อมูลของการ drop down content เนี่ยเขาใส่สไตล์ยังไงบ้าง เราอาจจะทำ drop down ตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็เอาเข้ามาแปะใน navigation ของเราก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว drop down เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งตอนที่สอนเรื่อง Bootstrap นะครับ การใช้ drop down หรือการทำ carousel ที่เป็นแบบเลื่อนๆได้เนี่ย ถ้าใช้ Bootstrap ก็จะทำงานได้ง่ายกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการใส่ลิงก์เข้าไปในพวก navigation bar ด้านบนนี้นะครับ เวลาที่เราคลิกโลโก้เนี่ย เราต้องการให้มันเด้งไปที่หน้า home page ถูกไหมครับ เราก็ต้องดูว่าหน้า home page เราตั้งไว้ว่าอะไร อันนี้ผมตั้งไว้ว่า index นะครับ ก็ใส่ link anchor เข้าไปให้มันนะครับ โดยที่ให้มันเด้งไปที่หน้าที่เรียกว่า index dot H T M L นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในหน้า home ตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องการให้มันเด้งไปที่หน้า index dot H T M L ทีนี้ถ้าในเว็บไซต์ของเราเนี่ย เราอาจจะสร้างเทมเพลตไว้อันนึงนะครับ แล้วก็ก๊อปออกมา โดยที่ตั้งชื่อตามหน้าเพจที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น character เนี่ย ผมอาจจะตั้งเป็น character dot H T M L นะครับ อย่างหน้า character เนี่ย ถ้าผมคลิกไปก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์เราเนี่ยยังไม่มีหน้า character dot H T M L นะ ถ้าอยากจะให้มันเด้งไปก็ต้องไปสร้างไว้ก่อนนะครับ เช่นเดียวกัน about นะครับ สำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ แล้วก็ต้องการสร้างลิงก์เนี่ยที่ใครก็ตามคลิกไปแล้วแล้วมันจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ว่าจะให้ sub ไหม ให้เราแปะลิงก์ช่องของเราไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราต่อด้วยคำว่า question mark sub confirmation เท่ากับหนึ่งนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วปุ๊บ พอเราคลิก มันก็จะเด้งไปที่หน้านี้นะครับ ก็จะถามเราว่าเรา sub เลยไหมนะครับ เราอาจจะตั้ง target ไว้ ว่าให้มัน target blank ก็ได้นะครับ พอคนที่คลิกปุ๊บ มันก็จะเปิดแท็บใหม่แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวนี้จะปรับเป็น space between ดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำ navigation bar แบบง่ายๆนะครับ ในคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการจัดหน้าเพจด้วย Bootstrap นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ